วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องราวของหนึ่งในนักปราชญ์ร่วมสมัย ผู้ที่สร้างคุณค่าให้ทั้งบ้านเกิดและประเทศ เขาคนนั้นคือ ครูสลาคุณวุฒิ ศิลปินแห่งชาติ ผู้แต่งเพลงลูกทุ่งนับพันเพลง ที่ยังคงอยู่ในใจคนไทยเสมอมา จุดเริ่มต้นของชีวิต ครูสลาคุณวุฒิเกิดเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่ตำบลบุ่ง อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรคนที่ สี่ ในจำนวนพี่น้อง หก คน ของพ่อบุญหลายและแม่ก้านคุณวุฒิ วัยเด็กของครูสลาเต็มไปด้วยกลิ่นไอชนบท โตมากับทุ่งนา แสงแดด และเสียงแคนเสียงพิณ เป็นเสมือนโรงเรียนแห่งแรกที่สอนให้รู้จักความอดทน และศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ด้านการศึกษา ครูสลาเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนบ้านนาหมอม้าจังหวัดอำนาจเจริญ มัธยมที่โรงเรียนป่าตี้วิทยาจังหวัดยโสธร จากนั้นเรียนต่ออนุปริญญาการศึกษา ปกศสูง วิชาเอกวิทยาศาสตร์ ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี และต่อมาศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมราช จบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เส้นทางครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ หลังเรียนจบ ครูสลาเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนบ้านไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ต่อมาได้รับการบรรจุเป็นครูใหญ่หลายโรงเรียน เช่น บ้านนำทรัพย์ บ้านนาดี และบ้านดอนชี ที่จังหวัดอุบลราชธานี ในบทบาทครูนั้น ครูสลาไม่เพียงสอนวิชา แต่ยังสอนชีวิต สอนให้เด็กรักบ้านเกิดและศิลปะ สอดคล้องกับแนวคิดว่า การศึกษาไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน แต่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมและวิถีชีวิตประจำวัน
ก้าวสู่เส้นทางนักแต่งเพลง ครูสลาเริ่มเข้าสู่วงการนักแต่งเพลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยการชักชวนจากปัญญาคุณวุฒิ วิทยากีฬา และรุ่งเพชรแหลมสิงห์ ผลงานเพลงแรกที่ได้บันทึกเสียงคือ สาวชาวหอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งประสบความสำเร็จและกลายเป็นอัลบั้มเต็มของรุ่งเพชร นับแต่นั้น ครูสลาจึงแจ้งเกิดในฐานะนักแต่งเพลงมือทอง เพลงที่ครูสลาแต่งมีมากมายเช่น ล้างจานในงานแต่ง ยาใจคนจน ปริญญาใจ โทรหาแหน่เด้อ เกี่ยวข้าวรอแฟน และแพ้รบสนามรัก เพลงเหล่านี้ไม่ได้แค่เพราะ แต่ยังสะท้อนความจริงของชีวิตคนไทยชนบท และกลายเป็นตำราชีวิตให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้
ศิลปิน โปรดิวเซอร์ และครูเพลง นอกจากจะเป็นนักแต่งเพลง ครูสลายังเป็นนักร้อง นักดนตรี และโปรดิวเซอร์ของค่ายแกรมมี่โกลด์อีกด้วย ครูสลาได้ปั้นศิลปินลูกทุ่งดังๆหลายคน เช่น ต่ายอรทัย ไผ่พงศธร ไม้ภิรมย์พร และอีกหลายคนที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วประเทศ หนึ่งในผลงานสำคัญคือ เพลงเล่าสู่หลานฟัง ที่ครูสลาแต่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลังการสวรรคต เพลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงเพลง แต่เป็นประวัติศาสตร์แห่งความอาลัยของคนไทยทั้งชาติ เกียรติประวัติและรางวัล วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูสลาได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเพชรในเพลง รางวัลพระพิฆเนศทองคำ ครั้งที่ แปด ซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุดของศิลปินไทย และสะท้อนคุณค่าผลงานของครูสลาที่อยู่คู่แผ่นดิน
ครูสลาเป็นทั้งครู ศิลปิน และนักปราชญ์แห่งอีสาน
ฝากแห่งใจ
ผู้สร้างแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจให้กับสังคมไทย
ทางนี้ไปที่อุบล ข่าวน้ำไหลมาท่วมท้น
หรือถ้าจะบอกเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆว่าเขาคือใครก็คงจะพูดได้ว่า
สาวอุบลเจ้าอยู่จังได้ มีหลายอายเด้อ
He is more than a songwriter.
เมื่อเปิดเจออย่าเผลอตกใจ
He is a teacher of life,
เขาเคย แลกเบอร์
with every lyric a lesson and every melody a page of wisdom.
กันไว้ มืองานบุญเข้าพรรษา น้ำออกแกง ฝนแห้งสุมือสันติ โซเชียลเขาแชร์วันนี้ ข่าวทีวีว่าท่วมหนัก